สวัสดีครับมาชมตะกร้อสาทรนะครับ มาชมตะกร้อสองสองนะครับฝั่งนี้เป็นพม่าหยองสาธุสามสี่กับป๋าเล็กคาแคร์นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป๋ายาวเขาทะลุนะครับกับเข้มประเวศนะครับเหลี่ยมนี้เสิร์ฟแปรล่างได้หมดนะครับตัวยก ยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับวันนี้พม่าบุกสาทรนะครับหยองพม่ามียังไงครับมีเสียงติดตกใจเสียงกูของ ป๋ายาวเขาทะลุหรือเปล่าครับฝั่งโน้นนะครับมาดูนะครับนี่ สนามสาทรนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นะครับ เหลี่ยมนี้เสิร์ฟแปรล่างได้หมดนะครับเหลี่ยมนี้ยกหัวล้นลูกสองนะครับหยองพม่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นเข้มประเวศกับ เสียยาวเขาทะลุมาชมนะครับเอาครับสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับเอาครับเข้มนี้ตัวยกของป่านรกครับเกี่ยวหลังเท้ายกหัวครับ ยกไกลครับป่าเล็กตีเข้มเอาครับยังไง เสียยาวเสียยาวนี่เกี่ยวโอ้โหนี่ไม่อยู่นะครับ ครับเสียยาวเขาทะลุบอกสามสองรองนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแต่ก็มันๆนะครับ เหลี่ยมนี้ยก ล้นหัวลูกสองได้นะครับพม่าหยอง ครับน่าจะได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามว่าได้หรือเปล่า ธีรพัฒน์แต้มทองเมิร์เซฟ ดูเยอะเสียเยอะนะครับป๊อป ยังไงครับเปิดหยองยกหัวฝาเล็กตีลูกนี้โอ้เปิดหัวครับ ครับฝายาวเขาทุละโอ้เขาทะลุครับ โอ้ลูกนี้ครับ เอาครับสุดยอดนะครับเหลี่ยมนี้มาดู ฝายาวเขาทะลุแกไม่กลัวนะครับ เพราะว่าหยองออกนอกบ้านไม่เหมือนสนามสาธุสามสี่นะครับ มาชมลูกเสิร์ฟของเจ้าเข้มครับสองต่อหนึ่งเสิร์ฟมาป๋าเล็กเปิดเอาลูกนี้ครับเปิดไม่ได้นะครับ เอาครับตอนนี้ราคายังไงอยู่ที่เสมอเสิร์ฟนะครับป๋าเล็กต้องเปิดลูกให้ได้นะครับต้อง พยายามเปิดลูกเสิร์ฟของเจ้าเข้มประเวศให้ได้นะครับเข้มถือว่าเป็นนักตะกร้อที่เสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟแปรล่างนะครับ ครับขอกดดันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับมาชมตะกร้อสาทรนะครับ อ่าครับสามต่อหนึ่งนะครับมาดูลูกเสิร์ฟครับมาครับป๋าเล็กเปิดหยองยกหัวป๋าเล็กยกไกลครับตรงนี้ตีไม่ข้ามนะครับ ป๋าเล็กต้องเปิดให้สูงฮะ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวมองไม่เห็น ป๋าเล็กบอกมองไม่ค่อยเห็นลูกนะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับเจ้าเข้มเจาะป่าเล็กแน่นอนครับป่าเล็กแทงเขาอ๋อครับเปิดไม่ออกต้องลากครับป่าเล็กต้องไปครับป่าเล็กแก้ไป เอาเข้มสวนผักเอ้ยไม่ใช่เข้มประเวศ แต่ยาวเขาทะลุปาดหยองลูกนี้ครับโอ้โห ป่ายาวเขาทะลุแกมีลูกทำ ลูกปาดด้วยนะครับเหลี่ยมนี้ข้ามฟรีนะครับ อ่ะ เป็นเหลี่ยมข้ามฟรีนะครับอ่าป่ายาวเขาทะลุแลกข้ามฟรีกับป่าเล็กคาแชร์นะครับ หยองพม่าเป็นตัวยกนะครับ ป่าเล็กบอกมองไม่ค่อยเห็นนะครับสนามสาทรนะครับ นักกีฬาเดินสายมา เล่นลำบากนะครับเพราะว่ามันหลอนนะครับเสิร์ฟไปโอ้โหเรียบร้อยไหมเจ้าเข้มโอ้ยกมาเฉยครับปาดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ เอาครับ หยองต้องงัดลูกเสิร์ฟออกมานะครับต้องงัดลูกเสิร์ฟออกมาต้องอัดสายยาวเขาทะลุอย่างเดียวนะครับถึงจะมีสิทธิ์สู้นะครับถ้าเสิร์ฟกินตัวยกไม่ผ่านแน่นอนนะครับพม่าหยอง สองต่อห้าครับไปครับลูกเสิร์ฟเจาะเสียยาวเขาทะลุเปิดเข้มเตะโอ้ออกครับนี่แหละครับเป่าป่าแล้วครับ สายยาวเขาทะลุ ตอนนี้ไล่มาสามต่อหก สามต่อห้าหรือสามต่อหก สามต่อห้าขออภัยสามต่อห้าเสือไปขัดเอาครับป่ายาวเขาทะลุเปิดเข้มเขาตีหยอดเรียบร้อยไหมหยองหลังเท้าครับลูกนี้ครับโอ้โหหยองออกนอกบ้านไม่ดีจริงๆนะครับ เก่งแต่อยู่ในบ้านนะครับเก่งแต่อยู่สนามนรกนะครับ สาธุสามสี่นะครับ มาดูสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเจ็ดสิบเอ็ดท่านขอบคุณนะครับ ห้าต่อสามเข้มประเวศเขาบอกว่าประเวศผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ไหนเอาครับถ้าตามที่เขาพูดนะครับเขาพูดผิดก็ขออภัยด้วยโอ้ลูกนี้เกี่ยวหลังเท้าครับปล่อยเสียหน้าเน็ตครับโอ้โหลูกนี้ต้องให้ป่าเล็กโดดลูกนี้ต้องบอกว่าโดดถีบนะครับ หยองบอกให้ปล่อยปล่อยนะครับป่าเล็กต้องไม่ไม่ตามนะครับต้องไม่ตามเปิดจังหวะเดียวนะครับวิ่งไปไหนก็วิ่งนะครับหยองบอกห้ามตามลูกสองนะครับ อ่าครับไม่แน่นะครับ สามต่อห้านะครับท่านผู้ชมไปครับเจาะเสียยาวเขาทะลุเปิดครับเอาครับเหลี่ยมนี้แลกข้ามฟรีครับตีลูกนี้โดนเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวขาซ้ายขึ้น โอ้สุดยอดนะครับป่าเล็กไม่ยอมปล่อยลูกตกพื้นนะครับ ครับมาชมลูกเสิร์ฟของเข้มประเวศ เดินสายครับห้าต่อสามจบมาป่าเล็กเปิดเปิดครับหยองยกล้นครับเอาครับเจ้าเข้มครับ เดี๋ยวยาวขึ้นเตะแล้วครับโอ้โหมีขึ้นเตะขึ้นรอบ โอ้โหลูกนี้เปลี่ยนข้างครับป่าเล็กบอกไม่ไหวต้องเปลี่ยนข้างก่อนตอนนี้หนีไป หก ต่อสามนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของประเวศ เข้มประเวศ วันนี้บินหลาครับบินหลาใส่เสื้อบินหลา มาดู ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้จะทำแต้มหนีห่างไหมฝ่ายเล็กแทงเข่าครับหยองวิ่งหน้าตั้งนะครับนี่ตีครับติดหัวเข้ม เข้มดันเข้าไปเสียยาวเขาทะลุตีครับหยองเกี่ยวโอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โหเป็นแต้มนะครับ เสียยาวเขาทะลุบอกถ้าแพ้แก้เลยแก้เลยนะครับนี่ครับมาดูเจ้าเข้มเสิร์ฟ ยกล้นแปรนะครับลูกสองนะครับหัวแปรนะครับน่าจะหัวแปรเอาหยองครับวันนี้มานานๆจะเข้ามาสาทรครับลูกนี้กดลงไปเกี่ยวได้ครับเกี่ยวได้ เตะโอ้โห ลูกนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับฝาเล็กกับหยองมาม่า สงสัยจะต้านลำบากนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ครับเข้มประเวศกับเสียยาวเขาทะลุวันนี้กระเป๋าน่าจะไม่ทะลุนะครับ กระเป๋าตัง นะครับกระเป๋าตังฝั่งโน้น ทะลุแน่นอนดูทรงแล้วของป๋าเล็ก กับพม่าหยองนะครับกระเป๋าของขาดทะลุแน่นอนลูกนี้ตีครับเจ้าเข้มโอ้โห
พี่ยาลองเปิดนะพี่เขาจะจี้พี่นะ
อ่าครับสามต่อแปดครับมาครับเข้มเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเข้มครับถูกแล้วตีลูกนี้โอ้ไม่ข้ามเสียยาวลูกนี้โมไม่ข้ามนะครับ นี่เข้มประเวศครับ ฝั่งนี้ตีดีธีรพงศ์เอาครับมาครับเข้มครับสายแน่นครับยกเสียยาวอ้าปากหยอดโอ้โหลูกนี้ต่อหน้าต่อตานะครับป่าเล็กเอาไม่ทัน แปดต่อสี่ครับไปครับครึ่งต่อครึ่งครับไม่แน่นะครับแต่ก็ยกเข้ามาตีครับลูกนี้เอาเกี่ยวครับโอ้ไม่ทัน นี่ครับ ป่ายาวเขาทะลุ มาดูพม่าหยองเสิร์ฟนะครับพม่าหยองลูกเสิร์ฟไม่แผงฤทธิ์ครับมาครับ เปิดครับเอาครับดันขาซ้ายเข้าไปปาดนรกครับลูกนี้ติดหัวปาเล็กเปิดหยองพม่าวิ่งหน้าตั้งเลยครับหยองเท้ามาปาเล็กได้แค่แก้นะครับแก้แก้เอาบินหลาครับเสื้อบินหลายกเข้าไปยกล้นครับหยองพม่ายกหัวแน่นอนยกขาไม่ได้ครับตัวใครตัวมันครับหยอดต่อหน้าต่อตาโอ้โหป่ายาวเข้าไม่ทันนะครับป่ายาวเขาทะลุ ไม่แน่นะครับแต่ก็ ป่าเล็กเปิดไม่ค่อยได้นะครับสนามแกบอกแกมองไม่ค่อยเห็นนะครับสนามเปิด ยกเสียาวตีหยองเกี่ยวหลังเท้าครับโอ้เอาครับป่าเล็กทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชม เปิดไม่ดีเปิดยกดีครับลูกนี้หน้าเน็ตเรียบร้อยโอ้โห ห้าต่อแปดนะครับมาดูพม่าหยองนะครับ เอาครับหลังจากเปลี่ยนตัวยกนะครับเอาเจ้าแบงค์ โอ้โหเอาเจ้าแบงค์หัวนรกออกนะครับหลังจากแพ้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ป่าเล็กเอาพม่าหยองมาเสียบแทนเจ้าแบงค์หัวนรก เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วแบงค์ยกไม่ได้นะครับแพ้ เพราะว่าเปิดลูกเสิร์ฟของเจ้าเข้มไม่ได้นะครับ อันนี้แปดต่อห้าครับเอาครับโอ้โห โอ้นิดเดียวนะครับน่าออกครับกรรมการบอกออกครับ โอ้เสิร์ฟแรงมากครับ ครับพม่าหยองถ้าเป็นสาธุสามสี่นี้เสิร์ฟดีนะครับเอาครับห้าต่อแปดมาง่ายครับเอาครับเสียยาวลูกนี้เสียยาวตีหยอดครับโอ้โหลูกตกใส่เน็ตยังไงไม่ข้ามโอ้โหน่าเสียดาย โอ้หยอดไม่ข้ามนะครับ วิรัต สุวัสศรีบอกว่าป๋าเล็ก ช่วงเย็นๆกลางคืนลูกหัวจะเก่งมากมากสู้กับหยอง ด้วยกันมานานที่สนามนรกใช่ครับ กลางคืนป๋าเล็กจะเล่นดีสนามสาธุนะครับอ่าเป็นสาธุนะครับ ระบุด้วยนะครับต้องเป็นสาธุนะครับ ออกนอกบ้านก็พอๆกับลูกน้องนะครับป๋าเล็กนะครับลงอ่าวไทยนะครับออกทะเล ครับมาชมต่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาครับหกต่อแปดครับสองแต้มครับเสียยาวก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดดีไม่เตะเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหเป็นลูกไม่ถนัดนะครับ ลูกนี้มันตีหัวไม่ได้นะครับต้องบังคับให้ ป่ายาว เล่นขานะครับ อ่าครับแกก็ถนัดลูกปาดนะครับนะครับป่ายาวถนัดลูกปาดแต่ว่าวันนี้แกมาเตะนะครับหลังเท้าก็เลยไม่ข้าม เอาครับ มาครับลูกเสิร์ฟของพม่าหยองครับขอแต้มเดียวตีเสมอครับเอาครับ ตีติดหัวหยองครับหยองต้องยกเอาครับยกขาป๋าเล็กตีตรงนี้เรียบร้อย ตีเสมอเรียบร้อยนะครับแปดต่อแปดนะครับ แปดต่อแปดนะครับ แปดต่อแปดครับเอาครับ ยกเสียยาวเสียยาวตีหยอดครับหยองโอ้โหโอ้โหลูกนี้โอ้ป๋ายาวหยอดดีมากนะครับ หยองพม่าถึงกับชักนะครับกับป๋าเล็กคาแคร์ แปดต่อแปดนะครับ ออกเข้มประเวศเสิร์ฟไปหยองเปิดหัวจังหวะแรก ยกเข้ามาตีลูกนี้เรียบร้อยลูกเก่งของป๋าเล็กคาแคร์ก็คือลูกหัวนะครับ อาจารย์วิรัต สุวัสศรีบอกว่าเสียเล็กและพม่าหยองจะเบียดแซงได้ ถ้าทีม ป๋ายาว แล้วนะ เอาครับยังไงครับยกชมต่อครับยังไงตีหัวหยองเกี่ยวหลังเท้าครับ ตีไม่ลงหยองยกมาตีหัวเน็ตลูกนี้เรียบร้อยลูกเก่งของป๋าเล็กคาแคร์ เอาครับ ตอนนี้ พม่าหยองแผงฤทธิ์แล้วครับ เก้าต่อแปดนะครับขึ้นนำแต้มเดียวเอาครับเสียยาวเปิดเข้มยกเอาปาดตรงนี้ติดหัวหยองครับหยองยกเข้ามาป๋าเล็กลูกนี้ยกล้นแล้วครับโอ้ลูกแต้มยกล้นเสียยาวเสียยาว โอ้ล้นหัวไม่ได้นะครับเหลี่ยมนี้ล้นหัวไม่ได้นะครับ แจ้งกติกานะครับปกติหยองล้นหัวลูกสองได้แต่ว่าวันนี้เขาคุยกันแล้วยก ล้นลูกสองไม่ได้นะครับหัวนะครับ เอาครับยกหัวล้นลูกสองไม่ได้กติกาเอาเข้มไปครับตามหลังอยู่แปดต่อเก้าหยองวิ่งฝ่าลาบเลยครับ เอาครับแก้ครับป๋าเล็กครับแก้มาเขาบอกว่าแก้แล้วแก้จริงเสียยาวเอ้ยปาดหยองเกี่ยวรองเท้าง่ายไปง่ายไปป๋าเล็กลูกนี้เทคตัวลูกนี้โมงเรียบร้อยครับเทคตัวสูงนะครับ โอ้โห ปายาวแกก็ก็ดีนะครับเล่นดีนะครับมาสาทรแกก็ได้ตังค์ตลอดกลับบ้านตลอด ปายาวเขาทะลุนะครับ ปัญญาแต่ล่าวันดีนะครับบอกว่าเสียเล็กสู้ๆนะครับ เก้าต่อแปดนะครับมาครับเข้มครับโอ้จับลูกง่ายๆครับปาดนรกครับโอ้โหทางตะกร้อสุดยอดนะครับ ปาดเน้นทิศทางนะครับไม่เน้นน้ำหนักนะครับลูกปาดของเสียยาวเขาทะลุ นะครับมาดูเจ้าเข้มเสิร์ฟ นะครับแปดต่อเก้าครับเจาะฝาเล็กหยองยกหัวยกล้นไม่ได้บังคับนะครับยอดเสียยาวเปิด เอาลูกนี้ ตีปาเล็กเปิดได้ครับเอาครับเปิดได้ลูกนี้ยกล้นไม่ได้ใช่ไหมยกเข้มวิ่งหน้าตั้งให้ถอยดิโยถอยเอ้ยทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่ทัน ขยับตัวลำบากนะครับเพราะว่าคนรูปร่างใหญ่นะครับอายุก็ ประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบปลายาวนี่ห้าสิบน่าจะเลยห้าสิบนะครับปลายาวเขาทะลุ ครับ วันนี้มาในสีเสื้อของบินหลาค่ายบินหลาของพี่อำพลนะครับอำพล อำพลบินหลานะครับ เป็นตัวยก เก้าต่อแปดนะครับมาครับเปิดหัวครับ ยกลูกนี้เตะครับครึ่งรอบโอ้โห ลูกนี้เด็ดขาดครับเสียยาวเขาทะลุวันนี้กระเป๋าคงไม่ทะลุกระเป๋าตังแกคงไม่ทะลุนะครับ ฉายาเขาทะลุ มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเข้ม เข้มประเวศ เอาแปดต่อเก้าครับไปครับป่าเล็กเปิดหยองยกมาโอ้ยกขาไม่ได้นะครับหยองยกขาไม่ได้นะครับ เอาครับเสียยาวเสียยาวตีหยองเกี่ยวหลังเท้าเฉยครับช็อตนี้ตีลูกนี้จมไหมโอ้ลูกนี้ขาแทบหักครับเจ้าเข้มครับป่าเล็กกดหายนะครับลูกนี้ตีดีมากครับเจ้าเข้มสุด โอ้ อ่าหวัดดีพี่เสียแว่นนะครับทวีศักดิ์อะไรนะครับบอกบอกนางเหลี่ยมใส ไปขายกับข้าวอ่ามาเล่นแต่การพนันนะครับมา นี่เจนางครับ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ลูกนี้ลงครับลงเยอะนะครับลูกนี้ เสียยาวไม่ยอมเปิด ไปบอกให้เจ้าเข้มเล่นๆนะครับเจ้าเข้มก็ไม่ทันระวังนะครับปล่อยให้ลูกตกเยอะนะครับโอ้ลงในเส้นนะครับ พี่เสียแว่นพี่เสียแว่น อ่าน
เขาหยุดวันอาทิตย์ค่ะ รู้สมั้งโอ
เอ่อพี่เสียแว่น้ เจ๊นางเขาหยุดวันอาทิตย์
ทำงานเขาก็มีวันหยุดหรอกจ้า
นะเจ๊นางหยุดวันอาทิตย์เหรอ
ใช
โอ่เคครับ หรือจะแลกข้ามหัวบอกสิ
มาสิ
เออเห็นไหมเสียแว่น <laughs> เสียแว่นแลกข้ามหัวกับเจ๊นางไว้แค่นั้นแหละแต่ก็อ่ะ พี่หน่อยยกเขาบอก พี่หน่อยยกเขาบอกมาเลย เอาครับยังไงครับศูนย์ต่อแปดหรือเปล่าโอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกันโอ้เจ้าเข้มพอตัวยกโอ้ลูกนี้หน้าแน่นครับโอ้โดนเกี่ยวหัว ยกมาป่าเล็กก็ล้นแล้วครับ โอ้ยหยองมามานี่ยกขาไม่ได้นะครับยกขามันชงไม่ได้นะครับผมบอกก่อนนะครับ ชงขาไม่รู้จะไปไหนนะครับน้ำหนักทิศทางนะครับแต่มันยกหัวยกได้นะครับหยองมาม่านะครับ นี่คือจุดอ่อนของพม่าหยองที่เป็นตัวยกเพราะว่า เหลี่ยมนี้กติกายกล้นหัวลูกสองไม่ได้บังคับบังคับบีบให้หยองไม่กล้าดันเข้านะครับเอาครับยกขาล้นแล้วครับเห็นไหมหยอง โอ้หยองยกขาไม่ได้นะครับ ยกขาไม่ไม่ได้นะครับหยองผมบอกก่อนไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะล้นไม่รู้จะจะน้ำหนักขาดเกินเกินนะครับ ต้องยกหัวนะครับหยองมาม่านะครับยังไงครับแต้มตอนนี้ใกล้แล้วครับไล่กี้แล้วดูสกอร์ก่อน เก้าต่อสิบครับขอแต้มเดียวครับขอแต้มเดียวตีเสมอเอาครับยกขาแล้วครับลูกนี้กดครับเสียยาวลูกนี้ไส้แตก
เขาก็ใส่คนเดียว
โอ้ เขาใส่คนเดียวกองเชียร์บอกครับเขาไม่กล้าใส่เข้มใช่ไหม กองเชียร์บอกเขาใส่คนเดียวนะครับอ่า ป๋าวีบอกโง่แท้เขาใส่คนเดียว ป๋าวีด่าป๋ายาวเขาทะลุเอาครับสิบต่อเก้ายอดเสียยาวเปิดเอาครับเข้มเสียยาวปาดง่ายๆครับโอ้โหลูกหยอดลูกนี้ โอ้บอกว่า
ตัดผมอย่างเดียว
โอ้ ดูฝั่งนี้เสิร์ฟนะครับ นะครับเสิร์ฟไปเดี๋ยวนะครับโอ้ ลูกเสิร์ฟ โอ้ลูกเสิร์ฟแผงนี้แล้วครับพลิกหัวเน็ตนะครับ โอ้โหตีเสมอเรียบร้อยนะครับ สิบต่อสิบ สิบต่อสิบนะครับโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับ ฝั่งโน้นแพ้เลยหรือเปล่าครับมาดูนะครับลูกมันสำคัญสำคัญมาเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตอย่างนี้ ไม่มีสิทธิ์รับแน่นอนนะครับ ลูกอย่างนี้ครับทีมชาติก็ไม่สามารถจะรับได้นะครับ นะครับสายยาวตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยนะครับโมเมนตัมโมเมนตัมอยู่ฝั่ง สายยาวกับเจ้าเข้มนะครับ เพราะว่าสิบต่อสิบนะครับ เกม เกมสิบสามหรือว่าเกมสิบสองเดี๋ยว ชมไปเรื่อยนะครับ เหลี่ยมนี้ หยองพม่ามาแทนเจ้าแบงค์ปีศาจนะครับเหลี่ยมนี้เพราะว่าแบงค์ปีศาจแพ้ขาดที่สาทรแห่งนี้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ยกขาสองทีเกม
เกมสิบสองใช่ไหม
เกมสิบสอง
เกมสิบสองครับเขาแจ้งบอกว่าเกมสิบสองแต้มนะครับ โอ้อุตส่าห์นำสิบต่อแปดหรือเปล่านะครับเสียต้องบอกว่าเสียหายนะครับฝั่งโน้นนะครับ เสียหายนะครับ เสียยาวขอตะกร้อครับใครเอาตะกร้อขโมยตะกร้อกลับบ้านครับ ทักทายประยูนนะครับ วิรัตสุวศรีบอกคู่นี้สูสีมากๆเอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าเข้มประเวศ สิบต่อสิบนะครับ สิบต่อสิบมาครับเสิร์ฟไป ป่าเล็กเปิดหยองยกหัวยกล้นไม่ได้ครับบังคับลูกนี้ตีโอเกี่ยวหลังเท้าลูกนี้เซครับเซโอ้ลูกนี้เสีย เสี่ยงกันนะครับก็มาแย่งของตำแหน่งของ สายยาวนะครับเข้มนะครับก็เลยกักกันนะครับจังหวะเดียวนะครับ ถ้าปล่อย ป่ายาวก็ก็เกี่ยวได้นะครับเอาครับสิบต่อสิบแต้มสำคัญแต้มสำคัญนะครับมาดู สิบต่อสิบมาพม่าหยองเสิร์ฟมาโอ้ยพลิกหัวเน็ตเอาคืนเอาคืนครับเอาครับดันเสียยาวเขาทะลุเขาทะลุปาเล็กเกี่ยวหยองยกยังไงสับลูกนี้เรียบร้อยยังอยู่ยังอยู่เสียยาวเขาทะลุเขาทะลุโอ้ลูกนี้มงทะลุ <laughs> ลูกนี้มงออกโอ้ยเข้มถึงกับลงไปเลยครับ เข่าสุดเลย โอ้โหเสียดายนะครับเพราะว่า ป๋ายาวเขามองแต่ลูกนะครับเขาไม่ได้มองสนามนะครับเขามองแต่ลูกตะกร้อนะครับมันก็เลยออก ลูกเดียวเกมนะครับฝั่งพม่าหยองนะครับ เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับพม่าหยองจะปิดเกม หนึ่งต่อสิบนะครับมาครับเสิร์ฟโยงครับเจ้าเข้มดันดันครับเดี๋ยวยาวเขาทะลุปาดติดหัวหยองโอ้หยองมาม่า โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าทำยังไงครับ โอ้ปืนลั่น จับไม่อยู่นะครับ โอ้หยองมาม่าตกใจ นึกว่าเสียป๋ายาวจะเปิดแรงเอ้ยปาดแรง เอาสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ แต้มเดียวตีเสมอครับพลาดไม่ได้ครับ เอาครับยกไอ้โอสกิดลูกหน่อยเดียวนะครับเจ้าเข้มหมดสิทธิ์รับ โอ้ลูกมันพลิกเน็ตนะ
ไม่เดิน ไม่ ก็ไม่เดินอีก
เสือยาวเขาทะลุนะครับ ถ่ายทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ นะครับอันไหนอ่านคอมเมนต์ไม่ทันขออภัยด้วย เอาครับเสิร์ฟมาสายยาวเปิด เข้มยกสายยาวตีหยอดต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาหยองยกหัวไม่เข้าหยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเกมครับสายยาวเขาทะลุ ต้องบอกว่าแพ้นะครับกับเจ้าเข้มนะครับ โอ้โหสูสีจริงๆนะครับ โอ้สูสีจริงๆต้องบอกว่าสูสีจริงๆนะครับ กองเชียร์บอกไปหยอดทำไมนะครับนี่ครับสูสีครับโอ้โหต้องบอกว่า สูสีจริงๆนะครับหยองพม่าก็ป๋าเล็กก็กลับสู่เกมได้นะครับคว้าชัยชนะได้นะครับ ด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้มนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมโอเคนะครับสวัสดีท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ ชนะครับพม่าหยองครับโอเคครับโค้ชตุ๊กสาธรนะครับเป็นกรรมการตัดสินนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ